สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมนะคะ เป็นรุ่นแบรนด์ท็อปนะคะ แล้วก็ตัวท็อปด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมนะคะ ตามแอดมินมาเลย เจ้าตัวคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว RS นะคะ ตัวท็อปนะคะ สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลย เป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้า แม็กก็เป็นแม็ก อัลลอยจากศูนย์ Honda เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าของเขาเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงกลางก็จะมีช่องระบายความร้อนนะคะ ด้านข้างตัวหนังสือตัว S ตรงนี้ก็จะมีตัว RS เป็นสีแดงนะคะ เพื่อบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนไฟตาคู่หน้าเป็นหลอดไฟ Full LED นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็จะตกแต่งด้วยสเกิร์ตเล็กน้อยนะคะ อยู่ด้านข้างตัวรถนะคะ นี่แบบนี้เลยล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยจากศูนย์นะคะ ยางขอบ 16 นะคะ ลูกค้าส่วนด้านข้างก็ไม่ได้มีสติกเกอร์อะไรนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถ ส่วนกันสาดก็มีมาให้ครบทุกบานเลย ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะ ก็จะมีปุ่ม smart keyless มาให้นะคะ ฝั่งซ้ายขวาก็มีมาให้อย่างละตัวนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลวดลายเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ฝาถังน้ำมันก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มาดูต่อในส่วนของด้านหลังรถนะคะ นี่ท้ายรถก็เดิมๆเลยนะคะ สวยงามมากมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้เล็กน้อยนะคะ เป็นสีขาวนี่สวย ตรงเสาอากาศนะคะ ก็เป็นเสาแบบเดิมๆนะคะ ไม่ใช่ครีบฉลามนะคะ ส่วนไฟของเขานะคะ ก็เป็นหลอดไฟ LED นะคะ ก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ ก็ไม่มีขาด ทาง Honda เขาก็ได้ตกแต่งไฟออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ ยาวมาตั้งแต่ด้านบนตรงสปอยเลอร์นะคะ จนถึงด้านล่างตัวรถนะคะ สวยงามมาก ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็ถ้าสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ รวมไปถึงด้านหน้าด้วย ก็จะมีฟิล์มไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามาก เดี๋ยวแอดมินจะเปิดห้องเก็บของด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ก็สามารถวางสัมภาระได้เยอะอยู่นะคะ ลูกค้าหรือว่าลูกค้ามีสัมภาระเยอะนะคะ ก็สามารถพับเบาะไปด้านหน้าได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมี ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีล้ออะไหล่แล้วก็ชุดแม่แรงมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ครบจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ว่ารถ ตัวท็อปรุ่นนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างนะคะ คอนโซลด้านหน้าฝั่งคนนั่งนะคะ ก็จะมีที่เก็บของมาให้นะคะ เป็นที่เก็บเอกสารต่างๆ เก็บคู่มือรถนะคะ เก็บ เอกสารสำคัญนะคะ ก็สามารถเอาใส่ในนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ ก็จะตกแต่งเล็กน้อยนะคะ เป็นสีเทาตัดกับสีดำนะคะ ลูกค้าส่วน แอร์ช่องแอร์นะคะ ก็จะ ตกแต่งเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำแอร์แบ็กรถคันนี้ก็มีมาให้ฝั่งคนนั่งจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะคะ อยู่ตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็อยู่ตรงเสาด้านบน 1 ตัวนะคะ แบบนี้เลย ส่วนคอนโซลตรงกลางก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีน สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ได้เลยนะคะ ก็ลูกค้าก็เลือกเอาเลยว่าลูกค้าจะใช้งานตัวไหนนะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ หน้าจอของเขานะคะ ก็ใช้งานได้ลื่นไหลนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้นะคะ ส่วนแอร์เป็นระบบออโต้นะคะ ก็ สามารถกดใช้งานได้เลย หรือว่าลูกค้าใจร้อนนะคะ ก็สามารถ กดปรับเอาเองได้เลยนะคะ ว่าจะเอา พัดลมเบอร์ไหนนะคะ จะเอาเย็นเอาไออุณหภูมิเย็นเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถใช้งานกดใช้งานได้เลย เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากเลย ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้นะคะ1ช่องนี่อยู่ฝั่งขวานะคะ ด้านบนหัวเกียร์ก็จะมีที่วางของแล้วก็ที่วางขวดน้ำวางแก้วน้ำมาให้นะคะ เกียร์รถคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือแบบธรรมดานะคะ นี่ส่วนที่พักแขนตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นหุ้มผ้าสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ ก็จะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ได้เลยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นพวงมาลัย สีดำ3ก้าน แล้วก็แต่งด้วยสีเทาเล็กน้อยนะคะ ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปุ่ม ปรับเปลี่ยนโหมดนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะคะ ปุ่ม ล็อกความเร็วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเอาความเร็วเท่าไหร่ ลูกค้าก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย ก็จะด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มวางสายรับสายคนโทรมานะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ สะดวกสบายมาก ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ พิเศษมาก รถตัวท็อปคันนี้มีปุ่ม Paddle Shift มาให้ด้วยนี่ ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ มาดูเข็มไมล์รถตัวนี้นะคะ เข็มไมล์เขาอยู่ที่ 119,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้เลย อันนี้ก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักจนเกินไปนะคะ รถปี 2017 เนาะ ก็คุ้มค่าอยู่นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปก็แอดมินก็ว่าคุ้มค่าอยู่ Airbag ก็จะมีให้ 2 ตัวนะคะ ฝั่งคนขับก็จะอยู่ตรงพวงมาลัย 1 ตัว แล้วก็จะอยู่ตรงเสาฝั่งขวานี้ 1 ตัวนะคะ แบบนี้เลย ฝั่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ ปุ่ม Eco Car ลูกค้าก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเดินทางไปที่ไหนก็สามารถกดใช้งานได้เลย ก็จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมาก ที่วางแก้วมาให้ด้านบน 1 ช่องนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีก 1 ช่องนะคะ มีลำโพงมาให้ด้วย ส่วนแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกกระจก แล้วก็ปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ ปุ่มล็อกรถ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดกระจกทั้ง 4 บานนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ก็เป็นพรมสีดำนะคะ ก็คุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ภายในตัวรถ ใหม่ไม่ใหม่ดูเอานะคะ ลูกค้า ที่บังแดดยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ยังใส่พลาสติกอยู่เลยนะคะ ที่บังแดดมีกระจกมาให้ด้วยนะคะ เอามีกระจกมาให้2ด้วย แต่ฝั่งคนนั่งไม่มีมาให้นะคะ ไฟเก๋งก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ ด้านหลังก็ออกปกติเช่นเดียวกันนะคะนี่ มีราวจับมาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้ามีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ ก็นั่งได้ 2-3 คนนะคะ ก็สะดวกสบายมากนะคะ headroom หรือ legroom ก็ไม่ได้ชนนะคะ ก็มีราวจับมาให้ด้วยนะคะ ซ้ายขวาอย่างละตัวนะคะ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ ตรงกลางไม่มีที่พักแขนมาให้นะคะ ลูกค้า เบาะก็สามารถพับเบาะได้เลย ถ้าลูกค้ามีของมีสัมภาระเยอะนะคะ เข็มขัดก็มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Honda Jazz 1.5 ตัว RS นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ลูกค้าก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมง หรือลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ทางเราก็มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยาก ได้รถคอกอยากได้รถเก๋งอีโคคาร์หรือว่าอยากได้รถกระบะถูกๆนะคะงวดถูกๆก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย